ไทยจังหน่อย
เรียบร้อยครับ
เฮ้เรียบร้อยปะ ขณะนี้ แม่เพียรวานอนชาแนลกำลังพาเติ้ลกับหนึ่ง พอดีพ่ออุ้มลืมของไว้ ต้องกลับไปเอาเนาะ
ครับ
อยู่โคกหนองนาลุงพล แต่ว่าบรรยากาศเป็นยังไงลูก
ฝนตก
ฝนตกกระจิบกระจิบ เราจะลงได้ไหมล่ะเราไปถึงนี่ลูกเราจะลงรถ ไม่แน่ใจเนาะ
แม่
สาธุขอให้ฝนอย่าตก แต่ว่ามันก็มีร่มอยู่ด้านหลังท้ายรถ เดี๋ยวให้พี่หนึ่งวิ่งวิ่งไปเอา เดี๋ยวก็เดี๋ยวย่าก็เปิดกระจกลงให้ ให้เติ้ลเป็นคนถ่าย เติ้ลปีนมานั่งทางนี้ก็ได้ข้างย่า
ไม่เอา
หื
ไม่เอา
เอาแบบนี้ก็ได้ปะ
ไม่
เอาตอนไปถึงโน่นดิก็ถ่ายได้ปะส่งออกทางหน้าต่างเอาปะ
ไม่
อืมโอเค ตามนั้น อย่าลืมถ่ายองค์ปู่ปริจิตรเลยเด้อถ้าไปถึงโคกหนองนาลุงพลเด้อ
ครับ
พอดีเติ้ลยังไม่เห็นอุโมงค์ผักพ่อทำไว้เนาะ
แม่
ลองไปดูสิ มันพ่นหมดค่าน้ำมัน <laughs> หกร้อยจริงหรือเปล่า พ่นสีมันเปลืองมากเลย ดูโหรถ รถแก่ข้าว ฝนตกห้ามเขาแล้วลูกเอ้ย เขาเฮากับพ่อเกี่ยวแล้วอย่าไปเลาะเบิงนะ โทรหาอันนั้นพอทูนยังบ่ได้อยู่หนึ่ง เราเล่าไป
เอาพ่อทูนคือว่าเกี่ยวแล้ว
ฮะ
พ่อทูนคือว่าเกี่ยวแล้ว
เอาอันนั้นอันเกี่ยวนั่นนั่น เขาดอเขามันมันสิมีอยู่หน้านะมันสิมีเขาเขาดอเขาของงั้น หน้าอ่างคำบะขาวน่ะ
อืม
เขาดอน่ะเรามาเกี่ยวแล้วได้สี่กระสอบ บัดนี้ยังเขางั้นอยู่หัน เขางั้นก็คือซุ่มไต่ไต่ก็ลงไปหน้าหนึ่ง
อืม
มันทอกระสุกเขาอื่นเขางั้น แต่ว่ามันพอเกี่ยวแล้วมันสีแดงแล้วแม่ไปเบิ่งมานี่ หญ้าไปยางเลาะนะ อันนี้บ้านห้วยน้ำเที่ยงเลยนี่ ห้วยน้ำเทงห้วยน้ำเทง ขายอย่างว่าซุ่มนี่ ปิ้งอะไร ปิ้งอะไรก็รู้สึกว่าจะกู้แล้วเนาะหนีฝนกันเนาะ
อืม
อืม ปิ้งเป็ดปิ้งไก่ปิ้งห่านป่ะ นี่ ตอนแรกพ่อว่าจะให้น้ำหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเองย่าก็กลัวมาแล้วก็หาไม่เจอ ก็เลยตัดสินใจทำท่า ว่าจะไปตลาดก็เลยชวนหลานออกมา ถ้าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นไงนี่ลูก
ฝนตก
เปียกเลยเนาะ อันนี้เราขี่รถยนต์เนาะ
แม่
อุ้ย แต่มันก็ดีอยู่ฝนตกใส่ต้นดาวเรืองเขาปลูกดอกดาวเรือง ถุงแนวกินพ่อนะมันจะเป็นถุงสีฟ้าๆเนาะเติ้นเนาะ
แม่
มันจะอยู่ในกระท่อมไม้ใกล้สวนผัก แต่ว่าเติ้นกับหนึ่งยังไม่เคยมากระท่อมตัวนั้นเลย ถ้าให้มาเองนี่ก็จะหาไม่เจอย่าก็เลยตัดสินใจพามา ถึงหรือยังลูกเติ้น
ใกล้ถึงแล้ว
อืม น้องน้องหนึ่งมัน ต้องไปเปิดเอาร่มอยู่ท้ายรถ ย่า อู้ จะเดินเข้าไปได้นี่ไงพญานาคถ่ายพญานาคไปยังลูก อืมปู่พญานาคถูกฝนแล้ว อืม เห็นไหมส่องดูเห็นไหม
อืม
เออเห็นอยู่โอ้โหน้ำติดน้ำตรงนี้นะลูกเจิงนองเลยนะ ดูสิ รถใครเนาะจอดอยู่โอ้รถช่างปั้นปูนปั้น รถช่างปูนปั้น ดีล้อพ่อออกมาได้นี่ล้อเฮาได้นี่ อืมอืม
อ๋อ
อืม นั่นไงกระท่อมพ่อ อืม
ที่เราพากินข้าวแล้วบ่
ฮะ
ที่เราไว้พากินข้าวแล้วบ่
เออหันนี้มองหันละ นี่อันนี้ อืม หนึ่งไปเอาร่มด้านหลังมาให้ย่าเดี๋ยวย่าจะกางแล้วก็ถ่ายตรงนี้สักหน่อย อืม มาลูกมา เดี๋ยวย่าจะพาเข้าไปลอดอุโมงค์จักหน่อย เดี๋ยวให้พี่หนึ่งเอานั่นมาให้ย่าก่อน
ก็น่าเรียนแล้วมันเป็น
เออ
ไปตายแค่เนาะ
เออ ปิดประตูเข้าลูก เออ เออ อ่ะไปหาเอาของอยู่ตรงนั้นลูก อุ้มลืมของ อืม
อย่าลงมามันเปียก
ไม่ต้องลงมาหรอกเติ้ล นี่ลูกเอานี่ไปเก็บด้วยนี่ลูก เอาเลื่อยไปเก็บด้วย เลื่อยไปเก็บแล้วก็เอาอันนี้ไปปกกันนั่นด้วยลูกเอาอันนี้ไปปกปั๊มด้วยเออ
ไม่เปียกเลยเหรอ
เออเอาไปปกเลยทางใต้มันบ่ทันได้เปียก อืม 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 อันนี้ก็มาหาอะไรปกหน่อยลูกเนี่ย อืม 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 ปกดีๆปกดีๆ อืม เดี๋ยวนะ ไม่เอานั่นเอาไปไว้ในกระท่อม อืม ดูซิไปหาซิว่าเห็นหรือเปล่า ถุงอาหารน่ะ เออแล้วก็มันจะมีถุงสีฟ้าฟ้า เห็นไหมถุงสีฟ้าฟ้าเออนั่นแหละ เก็บของกินนี่ใส่ อืม แต่ในนี้มันมีอะไรในนี้ก็เอาไปหมดเลย อันนี้ก็ของพ่อนี่ได้นะ เราใส่เข้าไปในนี้ กระเป๋าพ่อเอาไปหรือยัง นั่นไงน้ำมันที่พ่อซื้อมานะ ก็แค่นั้นแหละ ใช่ไหมล่ะ นี่ อืม น้ำมันนะ ไป <laughs> ปลั๊กพ่อถอดหรือยังเนี่ย น่าจะมีไฟนะนี่ ใช่ไหมหนึ่ง
อืม หนูบอกว่า
ฮะ หนูเดินไปที่บ้านบ้านดู เดินไปที่บ้านพี่เหน่งดูถ้ายังไม่ถอดก็ถอด ตามสายไฟไปลูก ฮะ เออถ้าถอดแล้วก็ไม่เป็นไร โอเค แค่นี้แหละกระท่อมเพิ่น อุโมงค์ผักของพี่หนิงนะ ใครจะลงมาด้วยไอ้เติ้ลเหรอ ลุงเอาน้องหนึ่งมาเอาร่มไปเก็บ ถือไว้ให้ย่าหน่อย เอาเก็บใส่ท้ายรถเลย โอ้ยฝนเปียกกลัวไฟช็อต
ขอให้ทุกการเดินทางสะดวกสบาย
ไฟจะช็อตไฟจะช็อต กี่นาทีแล้วครับ
สิบนาที
เดี๋ยวให้มันได้สักสิบเอ็ดนาทีค่อยลงเนาะ เดี๋ยวเราออกไปจากบริเวณนี้ก่อนเนาะ เรียบร้อยกาย โอ้ยย่าไปเห็นปลั๊กไฟย่าจนกลัว ย่ากลัวว่ามันจะ น่ากลัวรถจะติดลมจังเลยแถวนี้เนาะลูกเนาะ
แม่
นั่นไงลูกถ่ายถ่ายองค์ปู่พญานาคสิ อืมได้ไหม มีพญานาคน้อยอยู่ในนี้ก็มีสีขาวเนี่ย อืมองค์จำลอง อืม ถ่ายองค์ใหญ่ด้วยลูกโอ้ย ถ่ายดูน้ำมวลน้ำมหาศาลนี่ลูกโอ้โห ซ้ายด้วยทางซ้ายด้วยทางกองเหล็ก มวลน้ำมหาศาลเนาะ หน้าองค์ปู่ โอเค ได้กี่นาทีแล้วครับ
สิบเอ็ดนาที
โย พวกเราเดินทางกันนะกับบ้านม่วงนะคะ ได้แล้วอาหารที่เพิ่นลืมไว้ก็มีกระติบข้าวถั่วทอดแล้วก็ไข่ นะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามพวกเราย่าหลานเนาะสวัสดีค่ะ